เอาไม่มีตำหนิหรอกพวกอื่นก็ได้มีแต่หม่องเพิ่นยอมไว้หน้าผากนั่นแหละพี่น้องจักสิไปยอมมันเห็นอย่างนี้ผู้ขายงัวก็ได้ก็ฝากบอกพี่บอกน้องเนี่ยนะครับได้กันซื้อขายงัวกันเฮามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านี่ครับพี่น้องครับเฮาก็สิอยู่ได้โดนนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ากันจะเฮาเฮ็ดแบบนี้หรือว่าตั๋วขายนะครับพี่น้องครับก็คือเขาจะซื้อทีเดียวเท่านั้นดีบ่ดีได้เสียคืนได้ขึ้นโรงพักความครับพี่น้องจากการพูดคุยผมว่าเจ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่สามารถเชื่อใจได้1,000,000%เลยแหละครับพี่น้องเพิ่นช่วยหรือเจ้านี่
แม่นครับ สิฮอดบ้านบูครับสิออกค่ารถบูครับเนี่ย
ก็ยังว่าออกแต่แท้แล้วครับดีบ่ดีสิควัดมื้อนี้แหละพี่น้องนี่ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะสิมีง่วงงามๆสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะกลับมาที่เอสารคามฟาร์มวัวนะครับเด้อพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเส้นทางเข้ามาตรงนี้ก็คือถ้ามาในอำเภอวาปีก็จะเห็นโลตัสนะครับพี่น้องครับก็จะเลี้ยวซอยตรงข้ามโลตัสนะครับเข้ามาบ้านหนองคูชัยมองเลี้ยวก็สิมีร้านขายมอเตอร์ไซค์ TOH อยู่นะครับพี่น้องครับสำหรับเอสารคามฟาร์มนะครับพี่น้องเพิ่นก็มีงัวงามนะครับ กะฟาร์มนี้นะครับก็เคยมาถ่ายคลิปลง2คลิปแล้วก็ต้องบอกเลยว่าราคานี่น่าต่อรองไปไวมาไวครับพี่น้องด้วย งัวอยู่นี่เพิ่นเที่ยวมานี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงัวทองที่เอามาตรวจทองทุกๆโตนะครับทองก็คือทอง 100% นะครับพี่น้องครับก็สามารถเชื่อใจมั่นใจได้นะครับสำหรับฟาร์มนี่ทอง 100% มีหยังก็จะพูดตามตรงๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็ช่องของ Boonchoo Channel ครับพี่น้องก็ จะมีคลิปลงให้พี่ให้น้องแบบหลายๆคลิปได้มือนึงเนื่องจากมีการถ่ายคลิปหลายครับแล้วก็เจ้าของงัวเพิ่นก็อยากให้ลงเร็วที่สุดเนาะผมก็จะไล่ลงให้ไป หลายๆเลยนะครับผู้ใดมักแบบใดมักงัวสไตล์ใดมักราคาใดเกรดใดก็ค่อยๆเลือกเอานะครับสามารถเลื่อนขึ้นไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับเด้อนี่แหละครับสำหรับงัวแบบนี้มานะครับพี่น้องมื้อนี้ราคาจะเป็นแบบใดนี่ตัวใดน่าสนสำหรับพี่น้องกติภาพไปพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็มี แม่ทองครับสองโคมครับ มาแม่ทองซี่แม่ครับ
ซีเมจังใหญ่ๆมื้อนี้ก็ท้องเหมือนนะครับเนาะ
ทองเบิดครับผมครับ
เอาในการงัวที่ว่าท้องเฮานี่เฮาท้องรับประกันให้ส่ำใดตรวจส่ำใด
รับประกันตรวจทองบ่ทองคืนครับ
100% นะครับเนาะ
100% ครับ
ชัวร์
1,000,000% เลยพี่
1,000,000% เลยครับพี่น้องครับก็มีคลิปมีหยังตรวจให้ก็คือตรวจได้อัลตราซาวด์นะครับเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม
โอเคเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เอาตัวนี้ก็เลยครับ
เอาตัวใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นวัวแดงเข้มแดงบดลึกนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สิบอกแล้วพี่เนาะขาขอบอกครับจิมีหูแบงนิดนึงครับพี่
ส้นสูง ขอบหูแหว่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละเอาไก่เห็นชัดๆแบบนี้แหละครับ
ครับขอบหูแบงนิดนึงครับ ครับแต่ว่างามครับ
เจ้าของว่าจะเจ้านี่เพิ่นชั่วนะครับพี่น้องเด้อสองคลิปผ่านไปแล้วนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นงัวที่สวยโครงสร้างใหญ่สีแดงเข้มนะครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนขานี่บดถุงเท้าดำสุดๆครับพี่น้องส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
140บวกครับ
140บวกนะครับพี่น้องกะ143 145 ช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับก็ถือว่าตัวใหญ่ตัวยาวอยู่แหละครับนี่แหละด้านข้างด้านนี้สมส่วนบ่ครับหางเป็นยังไงเนาะเอารายละเอียดของตัวนี้เป็นท้องที่ไหนครับตัวนี้
ครับ ทองที่สองในทองครับผม
ที่2ในท้องไส้พอใดครับ
ครับ ใส่31ไว้ครับผม
KF31 นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านมือ กำหนดคลอดให้นะครับอันนี้ KF31 คือพอพันธุ์นะครับพี่น้องตัวนี้เด้อ วันที่ผสมวันที่5เดือนสิงหาเด้อครับพี่น้อง กำหนดคลอดกับ16พฤษภาปี65นะครับเด้ออันนี้หลอดสีแดงๆนี่นะครับตัวนี้ท้อง KF31 ตัวที่2นะครับ ตำหนิอย่างอื่นบ่มีนะครับนอกจากหูแว่งนิดหน่อยนะครับ
บ่มีครับมันหูนิดเดียวครับ
เอาก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้สบายแล้วครับพี่น้องตัวนี้นี่แหละส่วนหน้าครับผม
เชื่องเชื่องครับผม
เชื่องๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับผม ดูด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะนี่ อย่างอื่นไม่มีตำหนินมเดี๋ยวผมจะให้เบื้องใช่นมซีเต้าซีหัวอยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ อยากจะได้แบบนี้เนาะ อันนี้ราคาผมยังบ่หูนะครับแต่เก่ากับถือว่าหนาต่อรองอยู่แหละครับพี่น้องครับบ่ได้แพงนะครับเนาะบ่ได้สูงสำหรับงัวทอง นี่ เอาจ้างตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไปอายุ70ครับผม
70นะครับงัวตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้อก็ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าขอกก้อนนะครับพี่น้องครับว่ามันตัวใหญ่บ่นะครับสม70บ่ซึ่งจริงๆในราคาจบกันนี่ก็น่าจะใต้7นะครับก็ถือเปิดในราคาเปิดแบบเพื่อต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
รถรับส่งเป็นยังไงครับสำหรับฟาร์มเฮาครับ
ก็คือเก่าครับผมกิโลละ15 บาทไกลกะซอยหลายอยู่ไกลกะซอยหน่อยคือเก่าครับ
ซอยหน่อยคือเก่าครับพี่น้องก็คือจังใดก็คือมีการซอยคารถนะครับพี่น้องเอาส่วนท้ายใส่แดดนะครับพี่น้องครับให้เห็นเนาะ
ครับ
บั้นท้ายเป็นยังไงส่วนท้ายเป็นยังไงเนาะก็ให้พี่ให้น้องพิจารณา แบบชัดๆนี่แหละครับพี่น้องนี่เบิ้งกีบเล็บใกล้ๆนะครับเด้อกีบเล็บใกล้ๆเนาะครับเนาะนี่แหละบ่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่เด้อครับเด้อช่วงนี้ก็แดดออกดีฝนก็คือสิเซาตกแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้เนาะ เอา เบอร์โทรศัพท์ครับบัดนี้ ครับ
083-144-2898 ครับ ครับ
มีอีกเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นี่แหละมีอยู่2เบอร์เบอร์แฟนเพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับสำหรับเอสารคามฟาร์มผู้ใดอยากจะแลกเปลี่ยนงัวเพิ่นก็รับอยู่นะครับพี่น้องเด้อก็ส่งรูปส่งภาพมาครับพี่น้องครับนี่แหละนี่การเดินการยังไม่มีปัญหาขาโทขาถอนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ สวยๆครับเอาตัวต่อไปครับเอาตัวไหนครับ
เอาแม่ทองเลยครับ
เอาแม่ทองไงเอา
ครับครับ
ว่ามันสิออกมือนี่ติดทองล้มขึ้นไงก็แท้
ครับ ลูกดินเลยครับพี่ลูกดินเลยครับ
โอ้นี่เพิ่นโลกลูกมันนั่นปูดออกมาทางนี้เหรอครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อ๋อนี่นุว่าน่าจะคลอดเหรอพี่น้องนี่เบิ่งนมบักแง่แล้วกันนี่ไหม
ครับเลยกำหนดขอดมา3 มือนี่แหละครับ
โอ้
ครับ
มันครบกำหนดคลอดแล้วนะครับตัวนี้
แม่นครับเอาไปกินน่องเลยครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับผมว่า
เอาไปกินน่อง นี่ ยันในสะน่องใส่รถทรงอยู่ครับพี่น้องเอาออกมาทางแดดครับวันนี้
ครับ
ซึ่งงัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับผู้ใดมักในส่วนของลักษณะงัวสีออกแดงดำนะครับพี่น้องบดครบทุกส่วนเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้คืองัวทองแก่ใกล้สิคลอดแล้วก็ครบกำหนดคลอดแล้ว
แต่ว่าขอบอกนิดนึงครับพี่ งัวตัวนี้มันสิมีคือเป็นรูปอันเสียพระจันทร์นี่ครับแล้วเขาไปย้อมไส้ครับนิดเดียว
เขาย้อมโอ้
แมนครับนิดเดียวครับพี่เนี่ย
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับ
ครับนิดเดียวครับขาวมันมีขาวนิดเดียวครับผมนี่ขาวอยู่ตรงนี้ครับ
เขาแต่ว่าเพิ่นย้อมเนาะ
แมนครับย้อมไส้ผมก็ว่าเป็นย้อมเพชรหยังครับ
โอ้ขันเจ้าของบ่บอกก็บ่ฮู้จักเด้ครับพี่น้องเจ้าแต่ว่าฟาร์มนี่เพิ่นบ่ตัวเด้อครับพี่น้องเด้อเอา
แมนครับ ครับ
นี่ล่ะอันนี้เป็นท้องที่ใดครับตัวนี้
ครับ ท้องสองครับผม
ท้องที่สองเอาลูกสิออกมานี่ลูกพอได้เนาะครับนี่
ครับ นี่ครับผมสติงเล่เลยครับผม
สติงเร201ของก้ามปูฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่แหละพอพันธุ์สติงเรนะครับพี่น้องเอา ได้สะใส่รถขนส่งค้าครับพี่น้องตัวนี้
<laughs>
กำหนดคลอดใน30 สิงหาเด้อครับพี่น้องครับนี่มันกะเลยกำหนดคลอดมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
ครับ เชื่องเชื่องครับตัวนี้ถึงเชื่องเลยครับ
30 สิงหาหรือวันที่เท่าไหร่
ครับมันอันมันทับสองเทียวครับ
เอาวันที่ 2 ผสมครั้งที่2นะครับพี่น้องครับเลยกำ
ครับโซนที่สองครับ
หนดคลอดได้นี่วันที่15นี่แม่นบ่
แม่นครับพี่
ผมตาผมก็บ่ดีมันแดดจ้ะนี่เนาะ
ครับแม่นครับผม
15 กันยาเด้อครับพี่น้องครับก็เลยมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง
ครับ
เอามันเรียนเข้าตะหมพี่น้องครับ
<laughs>
ตัวนี้เป็นงัวที่ส่วนสูงนี่140ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
140บวกเลยครับผม
140 ได้นี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องนี่
ครับ 140 บวกเลยครับ
งัวสีคอดเป็นยังไงนะครับเนาะพวงนมใหญ่ๆนะครับพี่น้องเด้อเอาออกใส่แดดจะเข้านะครับ เป็นลูกที่2ท้องสติงเล่เด้อครับพี่น้องใกล้คลอดแล้ว บ่ต้องห่วงดอกว่างัวสิไอเป็นหมันบ่หรือบ่ติดท้องนะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ขาสวดออกทางข้างแล้วลูกมันพี่น้องเอานี่เบื้องท้ายยางไวๆแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อท้องชัวร์ 100% ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่จะให้เบื้องส่วนหน้าหูสั่นตัวนี้หน้าตาสดใสแล้วก็เป็นงัวที่สดๆอยู่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับท้องสองนี่เนาะ
ครับ ครับ งามครับ
ผู้ใดมักสีแดงดำนะครับพี่น้องเบื้องด้านข้างพี่น้องเราจะเห็นนั่นเด้อนั่นเด้อลูกมันครับพี่น้อง
ลูก <laughs> ดินนะครับ
ลูกมันครับพี่น้องครับเอา นี่แหละใหญ่ๆแบบนี้มาเบิ่งงัวท้องไก่คอนี่ขึ้นไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิดไปอยู่90ครับ
90นะครับพี่น้อง
ครับลดได้หลายครับโทรมาเลยครับผม
90แต่บอกก่อนว่าลดได้เยอะว่าสั่นครับพี่น้องครับนี่แหละการเดินการยางนะครับโทรมาเลยครับพี่น้องครับ
ครับ เชื่องเชื่องครับผม
โอ้นี่นะครับพี่น้องพวกนมนี่บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่เลยเด้อนะ นี่พวงปานงวนมแล้วพี่น้องครับ เอาไม่มีตำหนิหรอกพวกอื่นก็ได้มีแตำหม่องเพิ่นยอมไว้หน้าผากนั่นแหละพี่น้องจักสิไปยอมมันเห็นอย่างนี้ผู้ขายงัวก็ได้ก็ฝากบอกพี่บอกน้องเนี่ยนะครับได้กันซื้อขายงัวกันเฮามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านี่ครับพี่น้องครับเฮาก็สิอยู่ได้โดนนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ากันจะเฮาเฮ็ดแบบนี้หรือว่าตัวขายนะครับพี่น้องครับก็คือเขาจะซื้อทีเดียวสนะดีบ่ดีได้เสียคืนได้ขึ้นโรงพักพร้อมครับพี่น้องคันมีปัญหา
แม่นครับ อันนี้บอกพ่อครับมันมีอันนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับนิดนึงครับเป็นเซี่ยว
นี่เพิ่นบอกนะครับพี่น้องเจ้านี่
เป็นเซี่ยว
จากการพูดคุยผมว่าเจ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งแล้วครับที่สามารถเชื่อใจได้1,000,000% เลยแหละครับพี่น้องเพิ่นช่วยหรือเจ้านี่
ตัวงาบมิลีครับแม่นี่หนาใหญ่ครับ
งามสีงามครับพี่น้องครับเอา
กกหางมาเป็นหางแขนนะพี่เนาะ
ครับผมเอาตัวนี้ต่อรองได้เยอะนะครับพี่น้องรถรับส่งกับซอยคาส่งคือเก่าครับผม
ครับผม อัน สิห้อยบ้านบูครับสิออกค่ารถบูครับเนี่ย
ก็ยังว่าออกแต่แท้แล้วครับดีบ่ดีสิควัดมื้อนี้แหละพี่น้องนี่ เอามันหุ่นห้วยเหรอแม่เอา
เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเฝ้าอยู่2 มื้อครับมันนี่ประมาณกับผมกับเฝ้ามื้อคืนนี่ครับ
เอา จังไดก็ขอให้เจ้าของอยู่ใกล้ๆเด้อพี่ย่อยๆจะไปไกลเลยเด้อ เอาตัวนี้
ลูกดินนะครับ
มึงลูกมันดีดๆอยู่พี่น้อง ต่อไปครับพี่น้องครับเอางัวทองให้หมดก่อนเนาะ
ครับผม
ทอง2ตัวอันนี้ก็อันนี้แต่อย่างหนาจะงัวทองตัวอีกตัวนึงตัวนี้เป็นงัวเท้าบดนะครับพี่น้องครับหัวโลนนี่แหละเขาบ่มีดอกพี่น้องเขาเท่านั้นแหละตุปูอยู่น่ะ
ครับท้องครับ ครับ
นี่คันอยากอันนี้บ่ต้องเฮ็ดเขาเนี่ยครับเอาพลาสเตอร์ติดแล้วดึงออกหลุดปุดหลุดนี่
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ส้นสูงก็จะ140ขึ้นนะเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวสาวสดๆลักษณะเป็นวัวเทาบด
ครับ 140 ขึ้นครับ ครับสาวทองแรกครับ
ท้องแรกนะครับมาเบิ่งสาวท้องแรกนี่เพิ่นได้แฟนทางไหนเนาะครับแฟนเพิ่นเป็นทางไหน
แฟนเพิ่นเป็นตระกูลซีไว้เหมือนครับ
โอ้ไอ้แฟนเพิ่นนี่เด้อครับเด้อแฟนของไอ้สาวเนี่ย CY074 เด้อครับพี่น้องครับอันนี้ของหมอปลั๊กฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ CY074 เดี๋ยวจะพาเบิ่งในใบผสมหรือใบขอดนะครับเนาะ วันที่ผสมนะครับพี่น้องกับวันที่12พฤษภาคมกำหนดคลอดเนี่ยก็เป็น22กุมภา665นะครับพี่น้องนี่แหละวัวสาว
ได้ 4 เดือนกว่าครับ
ท้องแรก4 เดือนก็ขึ้นเป็นจากค่ายของ CY คือกันนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักตระกูล CY เจ้าเนื้อเจ้าหนังเม็ดสีดีครับพี่น้องเอามาใส่แม่สาวบัวตัวนี้เข้าไปครับพี่น้องครับก็รอรุ่นผลงานกันแล้วกันครับพี่น้องแต่คิดว่าลักษณะวัวแบบนี้คงจะให้ลูกแดงนี่แหละครับ 90% นี่แหละครับ
สาวทองแรกครับผม
สาวท้องแรกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ สาวท้องแรก
นมลงนะพี่ครับนมลงงามงามครับ
นมเริ่มเต่งขึ้นนะเด้อพี่น้องเด้อนี่ได้เบื้องด้านข้างจากทางไหลหลัง ไปหนานะครับเนาะเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องมานี่เป็นจังไดเนาะ นี่นะครับเด้อ เอาตามนี้ตัวนี้บ่มีดอกเนาะครับเนาะ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องครับนี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบื้องกีบเบื้องเล็บครับพี่น้องครับนี่ดูกีบดูเล็บนะครับเนาะสวยๆนะครับเนาะ นี่นะครับผู้ใดอยากจะได้นี่แหละเดี๋ยวจะคอยยางไปเบื้องด้านหน้าด้านตรงนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นนมนะครับพี่น้องครับนมสีหัวสวยๆอยู่เด้อครับนี่เห็นบ่บ่รู้ว่าเห็นบ่ เดี๋ยวจะวนดูนะครับเอาเข้ากับเบื้องไปทุกๆส่วนทนไทยส่วน นี่แหละครับ นี่เดี๋ยวจะพายางเบื้องส่วนหน้านะครับพี่น้องครับ ส่วนหน้าอีกรอบนี่นะตัวนี้เป็นว่าหน้าโหนกสันดังดงอยู่เด้อครับพี่น้อง
ครับหนางามเลยครับพี่
นี่ กระโหลกกระถือว่ายาวเติบอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละคลิปหูดำๆโบดนะครับเนาะขาหน้าเป็นยังไง เบื้องเอาด้วยครับผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องเห็นใกล้ๆนี่แหละครับผม ตามสไตล์ของบุญชูเนาะเพื่อให้พี่ให้น้องนี่พิจารณาง่ายๆผู้อยากจะซื้องัวนะครับพี่น้องครับผู้เพิ่นอยากซื้ออยากจะได้ของดีผู้เพิ่นขายก็อยากจะขายของเจ้าของในสินค้าที่มีคุณภาพนะครับพี่น้องครับนี่แหละ เอาอยากจะได้ตัวนี้มาเบิ่ง ค่าตัวนี้ครับว่าอายุเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปอยู่
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
เปิดไปอยู่53,000ครับ
53,000นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้งว่าติดทองเด้อพี่น้องเด้อเด้งว่า2ตัวครับนี่53,000นะครับเนาะ
ครับลดได้คือเก่าครับผม
ลดได้เหมือนเดิมคือเก่าซอยคารถคือเก่าครับพี่น้องครับนี่เด้อ
ครับ ได้สดพร้อมครับว่าสาว
นี่นะครับสดแล้วก็เป็นทรงที่ไอ้งามนะครับพี่น้องเด้อบดสวยๆคู่นี่งอสดๆอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เอายางให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดขาถกบ่เก็บกีบเก็บเล็บบ่เอาเดินลูกเดินเร็ว
แล้ว
เดินเดินเดิน นี่เบิ่งให้เบิ่งทาถกขาไปน้ำนะครับนี่แหละถกขานี่ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับพี่น้องครับนี่คุณ เหลือแต่สิจูงเรียนท่านแหละพี่น้องเอา สวยๆครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นวัวสาวสดๆเนาะ
ครับ
โอเคครับต่อรองได้เยอะครับพี่น้องมักแบบใดมักทองสายพันธุ์ใดมักสีแบบใดเลือกเอาครับพี่น้อง3ตัวนี่สีบ่คือกันนะครับพี่น้องพอพันธุ์กับบ่คือกันนะครับมักตัวใดเลือกเอาเด้อครับเด้อ นี่
ชุดก็มีแต่ซีไว้ครับ
ชุดก่อนซีไว้ชุดนี้แบบว่าซ้ำกันเลยครับพอวัน
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนั้นนะครับกับงัวทองคือกันมาเบิ่งว่าทองตัวไหนนะครับที่ซ้ำกันบ่
ครับ
นะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นงัวที่ลักษณะโครงสร้างใหญ่ก็ถือว่าเป็นงัวถือว่าเฟรมใหญ่ได้แหละครับพี่น้องตัวนี้ ส่วนสูงก็145ขึ้นนะครับตัวนี้เด้อ แล้วก็ลักษณะที่สีของสีนี่ก็จะแดงทั้งตัวนะครับพี่น้องครับแดงแดงเสมอแล้วก็บดหางยาวเติบอยู่นะครับพี่น้องตัวนี้ นี่จะออกไปทางไอ้วัวค่อนข้างจะอ่างลึกนะครับนี่แหละส่วนหน้าเพิ่นนะครับเนาะ
เชื่องงามครับตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นเป็นเคยเป็นลำปีครับหายเหรอครับ
เป็นลำปีแต่หายแล้วแทบจะไม่เห็นร่องรอยแล้วล่ะครับพี่น้องตัวนี้ นี่เบื้องทาเดินทายางไปน้ำนะครับ อันนี้ก็เคยเป็นลำปีมาแต่ว่าร่องรอยบ่มีเลยเด้อครับพี่น้องครับแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับมีแต่ยกหางนี่อันเดียวนี่แหละ
มีแต่ข้างๆนี่ครับที่นี่ครับ ครับข้างเดียวนี่ครับ
เนี่ยทายางบ่มีปัญหาดอก
ครับงามครับ
ตอนในส่วนของไอ้
งาม
สีนี่ก็ถือว่าแดงสดแดงเสมอเลยแหละครับพี่น้องครับเอาบัดนี้มาเบิ่งพอนี่ครับพี่น้อง
ครับผม
ข้อนี้นะครับพี่น้องครับ TK007 บ่ซ้ำกันนี่พี่น้อง TK007 ตัวนี้คือรับประกันทองอีกคือกันนะครับพี่น้อง
ครับ 7 เดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้กับทองใหญ่คือกันแล้ว
ครับ7 เดือนแล้วครับ
ผสม28 กุมภาพันธ์64นะครับ
ครับ
กำหนดคลอดก็วันที่6 ธันวาคม64ครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้ตัวนี้ทองใหญ่แล้วอาจจะเป็นทองที่2ป่ะครับตัวนี้
แม่นครับลูกที่2ครับ
ทองที่2นะครับพี่น้องเด้อเอานี่ส่วนหน้าครับเอาเบิ่งใกล้ๆก้อนส่วนหน้านะครับเนาะ
ครับ
มาดูมา ขีบเล็บเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับพวกเล็บพวกยังไม่มีปัญหาหรอกพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ่งส่วนท้ายนมเหลียวไปกับบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ ซีเต้าสวยๆอยู่นะครับเด้อ เอานี่แหละ นี่นะครับลำปีก็จะเห็นได้ยกขางนี่แหละครับพี่น้องเงินบ่มีแผลบ่มีอย่างเนาะ นี่ส่วนท้ายครับพี่น้องครับ นี่ส่วนท้าย หางนะยาวหรือสั้นก็เบิ่งเอาพวกน้อยพวกใหญ่หรือเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับ นี่ มาเบิ่งตัวนี้ว่าเพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าใดนะครับพี่น้องครับ เอาจังตัวนี้แหละครับค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดอายุ85ครับผม
85,000นะครับท้อง TK007 ได้7 เดือนแล้วนะครับพี่น้องครับต่อรองได้เหมือนเดิมแล้วก็มีซอยคารถคือเก่านะครับพี่น้องครับอยากจะได้มาเอาอยู่นี่ครับของเอสารคามฟาร์มวัวนะครับเด้องัวเพิ่นก็จะมีลักษณะประมาณนี้แหละท้องก็คือท้อง 100% นะครับพี่น้อง นี่ทายมา4ตัวนี่ท้องทุกตัวนี่ครับรับประกันท้อง1,000,000% ทุกตัวครับเอาบัดนี้จะไปเข้าในสู้ของโหมดแม่ลูกนะครับพี่น้องครับนี่แม่ลูกก็เป็นแม่ลูกมีอยู่นี่2คู่นะครับแล้วก็ในส่วนของลูกนี่ก็เป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับเนาะ เอาเบื้องคู่นี่ก่อนครับคู่นี่เดี๋ยวเบื้องส้นท้ายก่อนก็ได้เนาะ นี่ตัวนี้แม่มันนะครับเดี๋ยวจะ พาไปเบื้องข้างทางนี้ครับพี่น้องเอา ตัวนี้ลูกตัวแม่ลูกก็ถือว่าหนาดีเด้อครับพี่น้อง
ครับ ลูกเก่งครับอันนี้โค้มตัวเลือดลอยมาครับลูกเพื่อนครับ
อันนี้เป็นลูกบรามันร้อยที่เป็นผสมจริงนะครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าให้ลูกเก่งปานลูกหลอดพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้จักเดือนแล้วครับลูกมันนะครับ
ลูกได้ประมาณ5 เดือนครับผม
ลูกประมาณ5 เดือนนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวที่ใดของแม่ครับ
ลูกแรกครับผมเป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับพี่น้อง
แม่เขากับผสมไว้นะครับผ่านรอบกว่าแล้วครับ
ลูกใหญ่แล้ว แม่ผสมพันธุ์รอบแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจแม่นบ่ครับ
ครับ ครับท่านได้ตรวจแต่ว่าเพิ่นก็บ่ขึ้นเลยครับ
บ่ขึ้นก็คาดว่าน่าจะติดนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับแต่ว่าก็บ่ได้ประกันท้องนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะท้องครับเพราะเพิ่นบ่ขึ้นไหมครับ รอบกว่าแล้วครับ
นี่นะครับพ่อพันธุ์อีกตัวของแม่นี้พริกแดงครับคนละตัวอีกแล้ว SK581 ซึ่งผสมพันธุ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับเด้ออันนี้เพิ่นไม่ได้รับประกันท้องแต่คิดว่าน่าจะติดนะครับพี่น้องครับนี่แหละการทรงลูกอันนี้ที่เกิดจากลูกผสมจริงนะครับลูกโตนะครับพี่น้องเป็นบามันร้อยเนาะ นี่อยากจะได้ตัวนี้ ตัวนี้ส้นสูงก็สิประมาณ 133 133ถึง135ในช่วงนี้แหละครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้
ครับ 130ครับ แม่นครับ
ตัวนี้คู่นี้นะครับพี่น้องครับกามาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับเด้อ เอากีบเล็บเป็นจังไดครับพี่น้องครับก็จะให้พี่ให้น้องเห็นใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่ส่วนหน้าเป็นจังไดครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับเนาะส่วนหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านนี้ครับ นี่นะครับเด้อ เอาลูกก็ยังกินนมอยู่นะครับเนาะตอนนี้ก็ได้
ครับกินนมครับผม
เอาส่วนท้ายนะครับพี่น้องของแม่นี่ ไม่มีตำหนินะครับคู่นี้เนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
เอาคู่นี้ครับตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไปอยู่58ครับ
58งวดแม่ลูกเด้อครับพี่น้องครับกตีเบิ่งเอา
แม่ผสมพร้อมครับ
แม่ผสมพร้อมแล้วเด้อครับพี่น้องเรามีโอกาสติดนะครับพี่น้องเด้อแม่ไส้พริกแดงเด้อครับ
ครับ
SK581 นะครับ58ต่อรองได้อีกแล้วก็ตีเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับงวดได้2ตัว50,000กว่ากะเฉลี่ยแล้วตัวว่าถึก30,000พี่น้องเอาคุณอาจจะได้ลูกที่3แถมไปอีกครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละรูปร่างหน้าตาของลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ58ผู้ใดเห็นแล้วก็โทรตามเบอร์โทรที่อยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องนี่ สวยๆงามๆทุกๆตัวครับพี่น้องครับ เอาราคาพอเอาอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับผู้ที่อยากจะหางัวไปเลี้ยงที่มี งบบ่หลายนะครับพี่น้องครับแต่อยากจะได้งัวงามนะครับพี่น้องเด้อถือว่างามอยู่หรอแต่ละตัวคุณ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกสุดท้ายนะครับโอ้ลูกตัวนี้คืองามเถอะพี่น้อง
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวเด้อ เงาบักคัก <laughs> ตัวนี้ตัวยาวเดี๋ยวสิพาไล่ใส่แม่มันแต่ว่า ธรรมชาติของงัวหน่อยต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องขันบ่ได้ผูกมันก็สิเป็นจังซี่แหละเนาะ
ครับ
นี่ แต่ว่าเด้อไปหาแม่ลูกไปเร็ว อยู่กับแม่คิดฮอดเราไปเร็วนี่ ไปแล้ว นี่ เอาโอ้งอหางไงตัวนี้พี่น้องเลี้ยวเข้าไปนี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งนะครับว่าตัวนี้ลูกของพ่อใดนี่มาหาแม่เพิ่นเกิน ปาดปาดปาด เป็นวัวแดงแม่ลูก อันนี้จักเดือนเหรอครับตัวนี้
นี่ได้ประมาณ7 เดือนครับผม
ประมาณ7 เดือนตัวใหญ่เติบอยู่ด้วยครับพี่น้องเป็นลูกของพ่อใดเนาะครับ
อันนี้ครับใบนี่ว่าเห็นแตะใบกะโหลกแล้วพี่เนาะ ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งกัน ใบของซูเปกปลาเอกนี่ครับใบบักใหญ่ลูกของซูเปกเด้อครับเด้อ
ครับ
ใหญ่ก็นั่นหน้าต่างครัวผมอีกนี่ใบโปสเตอร์นี่ <laughs> ซูเปอร์เอ็กนะครับพี่น้องครับอลังการนี่หลีครับผมนี่เป็นวัวที่โครงสร้างสูงใหญ่นะครับเดี๋ยวเด้อผมหาวันที่ผสมกัน อันนี้เอาวันที่คลอดบ่ได้ วันที่คลอดยุดในใบนี่โตน้อยๆนี่คลอดวันที่18 กุมภาพันธ์ 64นะครับพี่น้องกะไรเอาจากเดือนประมาณ6 เดือนหรอบ่ เดือนนี้ปลายเดือนกันยาไหมครับเอานี่แหละอยากจะได้ตัวเนี้ยเอานี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งหางนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังรายละเอียดเบิ้งแม่ จังเบิ้งแม่มันเนาะ แดงดีหนาดียาวดีครับพี่น้องลูกซูเปกตัวนี้แล้วก็แม่ตัวนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละการทรงลูกเนาะส่วนหน้าเป็นยังไงครับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อคลิปหูขอบหูดำบ่เบิ้งสังเกตขาใส่กันครับพี่น้องขาไผใหญ่ก็กัน สองขาจังที่ทอขาหนึ่งของไอ้ของลูกมันแหละครับเนื้อหนังย่อยมากเนาะ ลูกแรกนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผมลูกแรกครับ
บัดนี้โตแม่นี่ผสมไปครับ
ยังครับผมมันขึ้นแล้วแต่ท่านเนี่ยเพราะว่าผมเลยมา แม่มันขายับข้างหนึ่งครับข้างซ้าย
โอ้แม่ขายับข้างซ้าย
เลย ครับแล้วผ่าตัดให้แล้วครับ
โอ้
ครับผ่าตัดแล้วครับผม
ผ่าตัดนะครับพี่น้องซึ่ง
ครับกะย่างดีเลยครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวผมจะให้เพิ่นเบิ้งไอ้ตำแหน่งไอ้ของอันนี้ง่วงว่าขายับแต่ว่าผ่าแล้วนะครับคือหายแล้ว
แมนครับผ่าเลยครับกำลังหายเลยครับ
ยางนี่ก็บ่ยับแล้วครับพี่น้องครับ
ครับว่ายับเลยครับ
ผ้าจะผ้าตรงบริเวณใต้ไข่เป็นคนกับเป็นคาโต้ข้างในนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
นี่ มองใกล้ๆกับหัวนมเนี่ยครับพี่น้อง
นิดเดียวครับแผลนิดเดียวครับพี่
แผลนิดเดียวนะครับยางได้แล้ว
ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็สิมีปัญหาในส่วนของว่าขายับปกติมันบ่ยับพี่น้องแต่ว่าบางที่ผสมติดท้องติดนั่นเข้าไปแล้วมันสิเป็นนะครับพี่น้องครับ
ครับ แม่นครับ แม่นครับพอมันมีหลุดตัวนี้ครับเป็นเลยครับ
มันก็สิเป็น บางคนซื้อไปแล้วคิดว่าเพิ่นตัวขายว่ามันบ่แม่นนะครับพอไปผสมว่าติดท้องไปมันเป็นเองก็มีครับพี่น้องแต่ว่าอาการนี้รักษาได้โดยให้หมอมาพานะครับพี่น้องเอาบอกพี่บอกน้องเนี่ยถ้าสมมติว่าเพื่อมีเกิดปัญหานี่ค่าผ้าค่ายังนี่อยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ บ่แพงครับอยู่ประมาณหลักพันนะครับ
หลักพันนะครับกันสิ
ครับบ่เกิน 3,000 ครับผม
ก็คือขางหนึ่งก็สิประมาณพันกว่า 2,000 อีกเพียงอย่างไรกันแล้วแต่หมอนะครับแล้วแต่พื้นที่ผมเนาะ
แม่นครับ ครับ ลูกเพิ่นไม่พูดแล้วครับ
ลูกไปพุ่นแล้วเอาตัวใหญ่เห็นแล้วล่ะครับพี่น้องลูกเนาะนี่
ครับ ครับ
ก็ถือว่าตัวนี้
เชื่องครับตอนนี้
ทรงลูกนี่สวยๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เครื่องโบสนะครับเนาะเอาคูซุปเอคูเมื่อกี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
นี่เปิดไว้125,000ครับผมเปิดไว้ครับ
125,000แต่ว่าตัวนี้มูลค่ามันไหลอยู่น้ำลูกเด้อพี่น้องเด้อผมบอกเลยคันผู้ใดอยากจะแยกลูกนี่ไอ้แยกบ่ครับ
แมนครับ ยังเลยครับลูก
ยัง
ซื้อมาเขามันหายอยู่หนาคอ70ครับ
เฉพาะลูกมีคนให้70แล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นอยากให้ไปยกคูนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่เอาไปรักษาแผลใจให้แม่มันน้ำสิน้อง <laughs> นี่เด้อนี่
เจียงครับ ว่า
ใครอยากจะได้เอาสำหรับเอสารคามฟาร์มครับพี่น้องครับมีงัวมาให้พี่ให้น้องนี่หลากหลายนะครับก็เน้นย้ำให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งอยู่หน้าคอครับพี่น้องนี่แหละหลายๆแบบนี้นะครับสวยๆและข้างนั้นครับพี่น้องครับแล้วก็ความจริงใจในการซื้อขายนี่เขาก็ได้เห็นการพูดคุยไปแล้วกับเจ้าของนะครับ
ครับ บอกทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ตำนี้ยังบอกทุกอย่างครับแม่เขาอันยอมมามันเป็นขาวๆซ้ำขอมือนี่ครับสองขอมือครับอยู่หน้าผากเขาครับเขาไปยอมครับตัวนั้นผมบาติไปยอมเพชรหยังผมว่า
ครับ ครับ ครับผมจริงๆเรางุนหนาครับก็ไม่เป็นอย่างหรอกครับพี่น้องครับเอา
แม่นครับมันไม่ว่าหนาขาวเบิดไหมครับมันเป็นแค่สองขอมือครับ
นิด เดียวขัดบ่บอกบ่รู้นะครับเป็นแต่เราเลือกที่จะบอกนะครับเนาะ
ครับ ครับ
โอเคครับผมจากในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทางคุณเอสารคามฟาร์มวัวนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าคลิปใดผมแวะมีงัวมาผมก็จะแวะเวียนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่นะครับเด้อขอทายพี่น้องเบิ่งแน่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ ได้ครับผมไปครับ
สำหรับฟาร์มห้องก็ถือว่าราคาพอฟังโอเคอยู่ครับพี่น้อง
ครับ กระต่อได้เป็นหาพึ่งเก่าเหรอครับ
เอาจังได หาปลาคือเก่าครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ